สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ โดนโยงอีกรายโอ๊ตปราโมทย์เคลื่อนไหวสีหน้า ตอนอ่านข่าวเช้านี้ จู่ๆนักร้องหนุ่มโอ๊ตปราโมทย์ก็เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมโอ๊ตปราโมทย์โพสต์ภาพใบหน้าตัวเองในหลากหลายอิริยาบถพร้อมแคปชั่นว่าสีหน้าตอนอ่านข่าวเช้านี้ เป็นเหตุให้ถูกโยงกับเหตุการณ์นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนเอาผิดโน้ตอุดมแต้พานิชในการแสดงเดี่ยว 13 ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ก่อนถูกนายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล เข้าไปทำร้ายนายศรีสุวรรณทั้งชกและเตะ กลางวงสื่อมวลชน เนื่องจากก่อนหน้านี้โอ๊ตปราโมทย์เคยโดนเอาผิดในลักษณะเดียวกับเดี่ยว 13 ของโน้ตอุดม หลังจัดคอนเสิร์ตสี่แยกปากหวาน แฮชแท็กสู้ตายเราต้องรอด และมีบางช่วงแซะรัฐบาล ครั้งนั้นเมื่อวันที่ 27 กันยายน นายสนธิยาสวัสดี อดีตที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการกระทรวงยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร เข้าแจ้งความเอาผิดฐานเนื้อเพลงที่แต่งขึ้นมาเป็นพิเศษสองเพลงนั้นมีข้อความแซะด่าทอใส่ร้าย ด้วยความเท็จต่อรัฐบาลและผู้บริหารประเทศ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ